ที่ก็ร้องร้องบ่อยๆ ในนี้อยู่แล้วนะ14อีกครั้งกับชายคนหนึ่ง เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ถือว่ามาซ้อมร้องเพลงเลย นิสัยไม่ดีไม่ยอมทำการบ้านนะครับ มัวแต่ไปนั่งไถ TikTok นะครับผม <laughs> สารภาพแบบไม่ยอมท่องพงท่องเพลงมัวแต่ไปถ่าย TikTok เช้ายันเช้าดูเพื่อนๆคุยกันแต่ละห้องมันน่ารักมากเลยนะ ไปห้องไหนก็ผมตอนนี้คนด่าผมกันเยอะนะผมพูดเลยภาษาผมช่างแม่งเว้ยผมจะเข้าไปทุกห้องอ่ะ เออนิสัยผมเป็นแบบนี้เองแหละทำไมผมมีความสุขอะที่ผมได้เข้าไปอะผมเวลาผมเข้าไปปุ๊บอะบางห้องคนดู10คนอะผมเข้าไปแล้วมันเด้งขึ้นอะไม่รู้มันเด้งขึ้นด้วยอะไรอะแต่มันเด้งขึ้นอะมันเด้งขึ้นอะเป็นร้อยคนอะเป็นพันคนอะผมก็มีความสุขแล้วเพราะผมคิดว่าอย่างเดียวคือ แล้วผมเข้าหมดผู้หญิงผู้ชายใครจะมาด่าผมผมเข้าหมด ผมยังย้ำคำเดิมว่า คุณอย่าคิดไปเรื่องทางนู้นเกินไป เพราะผมไม่ได้ผมเนี่ยไม่ได้โง่ขั้นที่ว่าจะไปนั่งพิมพ์จีบใครหรืออะไรให้พวกคุณได้เห็นแล้วเอามาด่าผมกันแบบเหมือนที่ตอนนี้มันเป็นนะผมจะบอกว่าผมมีความสุขที่ผมได้เข้าไปทุกห้อง แล้วก็ไปทำให้เพื่อนๆได้รู้จักคนนี้มากขึ้น ไปคุยอะไรน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้เห็นได้ไปตัดคลิปกันนะผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก และใครที่เล่นมุกกับเรากลับมา แล้วก็เล่นมุกด้วยความที่แบบเราบริสุทธิ์ใจนะเราเล่นออกไป เพื่อที่แบบมันน่ารักกันนะแล้วก็เห็นเพื่อนๆในนั้นอ่ะ สนุกยิ้มแย้มกันอ่ะ ดีปะล่ะ เพราะสิ่งที่ผมคิดคืออะไรรู้เปล่า ไม่ว่าจะเป็นพวกคุณหรือคนส่วนตัวอะไรที่ใครที่มาห้ามผมอะผมบอกว่าผมไม่สนใจหรอกนะ เพราะว่าผมกำลังคิดว่า ในชีวิตผมอะมันจะมีกี่ครั้ง มีโอกาสกี่ครั้งเองที่ว่ามันจะได้แบบทำให้คนอื่นได้มีความสุขมากขึ้นด้วย ใช่ป่ะ เดือนหนึ่งกระแสผมอาจจะหมดเกลี้ยงแล้วก็ได้ การที่ผมจะเป็นแบบคนที่support คนได้มันอาจจะหมดไป2เดือนข้างหน้าผมอาจจะหมดแล้ว3เดือนข้างหน้า หรือ6เดือนข้างหน้าผมเข้าไปห้องใครอาจไม่ได้ช่วยในการที่ทำให้คนมาเห็นความน่ารักของคนพวกนั้นมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมมีโอกาสเนี้ยอยู่อะผมก็อยากทำให้มันได้ทุกคน ให้ทุกคนได้เยอะที่สุดใช่ป่ะ มันมีความสุขมากเลยนะ เช้าไป <laughs> โยบางทีไอ้จินน่ะมันไลฟ์จนถึงเช้า ผมก็อยู่กับมันจนถึง6โมงเช้า แล้วก็ไปแกล้งสลับห้องคุยขอเปิดแอร์กันร้อนพูดเยอะผมพูดมากเลยเนี่ย